สวัสดีครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนรอคลิปตัวนี้อยู่ <laughs> อยากจะรู้ว่าไอ้ Dahon Boardwalk D8 เนี่ย 2025 นะ มันดียังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ช่วงนี้ผมขอเปลี่ยนด้านในการทำรีวิวนิดนึงนะ ผมว่าคือแต่ก่อนผมทำอีกด้านหนึ่งใช่ไหมแต่ผมว่าด้านนี้ไฟมันสวยกว่า แสงเข้า <laughs> มันดูดีกว่า ผมก็เลยมาทำด้านนี้ดีกว่า คนจะได้เห็นสีชัดๆด้วยว่าหน้าตามันเป็นประมาณไหนนะ เรามาดูกันดีกว่าว่า Dahon Boardwalk เนี่ยมันเคยมีมาขายมาเนิ่นนานละ ตั้งแต่ปีผมว่าน่าจะ 2010 เนอะที่มาขายในเมืองไทย 2012 2013 ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย 7 speed ล้วนๆ <laughs> 7 speed ล้วนๆ คือ 7 speed แล้วก็แบบ คือก่อนหน้านี้ที่มันมี 8 speed มาสเปคก็ไม่ได้สวยหรู7 speed ก็สเปคก็ไม่ได้สวยหรู เวลาที่เราผมจะ present ตลอดเลยว่า Dahon Boardwalk เนี่ยเป็นรถที่ดี แต่สเปคอะไม่ค่อยดี <laughs> สเปคอะต่ำ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ Dahon Boardwalk ต้องทำใจเรื่องนี้ คราวนี้ปีนี้มันกลับมาผมว่าสเปคมันโอเคแล้ว สเปคมันเปลี่ยนใหม่แล้ว เข้าไปดูดีกว่าว่ามันเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ล้อนะครับผมล้อตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการอัปเกรดที่ผมว่าเจ๋งที่สุดแล้วตั้งแต่มี Boardwalk มาทำไมเป็นเพราะว่าล้อตัวนี้เนี่ยมันเป็นล้อแบริ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันเป็นล้อแบริ่งเรียบร้อยแล้ว ปกติแล้วเนี่ยแต่ก่อนเราจะเห็นว่าล้อ Dahon Boardwalk เนี่ยจะมากับล้อลูกปืนเรียงเม็ดเนาะพอเป็นลูกปืนเรียงเม็ดเนี่ยปัญหาของลูกปืนเรียงเม็ดคือ มันไม่สามารถที่จะแบบปั่นได้ไหลลื่นเหมือนพวกลูกปืนซีลแบริ่ง แต่ตัวนี้เนี่ย พอเป็นแบริ่งมาแล้วเนี่ยลื่นมากๆลื่นมากๆ ปั่นได้ดีมากๆด้วยนะ คือแล้วดูงานดุมสิ แหมมันทำมาสวยงามสวยงามปลดเร็วมาเรียบร้อยแล้ว ผมว่าอันเนี้ยคือการอัปเกรดใหญ่ที่สุดของ Dahon Boardwalk ล็อตนี้ แต่มันไม่ใช่การอัปเกรดอันเดียวนะ มันมีอันอื่นอีกอ่ะก่อนที่จะไปอัปเกรดตัวดูการอัปเกรดตัวอื่นเราไปดูที่ยางก่อน ยางใช้ยางตัวเดิมนะเป็นเคนดะนะครับผมตัวนี้เป็น 20 1.5 ขอบครีม เพราะฉะนั้นก็มาตรฐานไม่ได้มีอะไร มาดูที่เฟรมกันบ้าง เฟรมตัวนี้เนี่ยเป็นเฟรม chromoly จริงๆก็เหมือนเดิมนะ อยากจะบอกว่าเหมือนเดิม แต่มีจุดที่มันเปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวจะไปให้ดูจุดที่มันเปลี่ยนแปลง จุดที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยคือท่อตรงนี้ ปกติท่อที่ยึดตรงนี้เนี่ยลงมาถึงตรงนี้เนี่ย ปกติเขาจะใช้ท่อกลมนะ ปกติเลย ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นท่อที่มันบีบแบนขึ้นมา ตัวนี้ เป็นสิทธิบัตรใหม่ของ Dahon นะครับผม ไม่ใช่ว่าแบบว่า บีบท่อแล้วบอกว่าใครๆก็ทำได้ไม่ใช่ อันนี้สิทธิบัตรใหม่เขาคิดมาแล้วเขาคิดมาแล้ว การที่บีบให้แบนลักษณะนี้เนี่ย ทาง Dahon บอกว่ามันทำให้เฟรมตัวนี้เนี่ยแข็งแรงขึ้น 23% แข็งแรงขึ้น 23% ในส่วนตัวเนี่ยคำว่า 23% นี้มันเยอะมากนะ เยอะมากนะสำหรับเฟรมหนึ่งเนี่ย ตัวนี้แสดงว่ามันมีความแข็งแรงขึ้นแล้ว ไม่ใช่ว่าตัวเดิมไม่แข็งแรงนะ แต่ว่าตัวเนี้ย เขาก็พัฒนาให้มันดีขึ้นมาอีกหนึ่ง step ว่าง่ายๆDahon ไม่ได้หยุดพัฒนาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังมีอะไรให้มันเล่นได้อีกเยอะ ปกติDahon Boardwalk ด้านหน้าเป็นไง มีเพจมาไหม <laughs> ผมว่ามีนะ รุ่นใหม่ๆมามีแต่รุ่นเก่าๆจะไม่มี ตัวนี้ก็มีเพจมาให้เรียบร้อยแล้ว ปิดรูมาให้อย่างสวยงามนะครับผมไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม <laughs> ผมว่าเพจเนี่ยดีมากๆ เป็นไอเดียที่ควรจะทำมาได้นานแล้ว อันนี้ช่วงหลังๆเนี่ยหลายๆคันที่ออกมาจาก Dahon จะมีเพจตัวนี้มานะครับผม แล้วผมว่ามันสวยกว่าเดิมด้วย แล้วผมอยากให้ดูสีของคันสีเขียวคันนี้Dahon Boardwalk รอบนี้มันมา3สีนะครับผม คันนี้เนี่ยเป็นสีเขียว มีสีโครมแล้วก็สีขาว ผมว่าสวยทุกสีอะ สวยทุกสี แต่ใจเนี่ยแอบมาชอบสีนี้เวลาเปิดมาดูตัวจริงแล้ว ถ้าเกิดดูสะท้อนแสงเห็นไหม มันจะออกแนวแบบ มันจะมีเหลื่อมเหลืองๆนิดนึง เป็นเขียวทองนิดนึงพูดไม่ถูกอ่ะ สวย สีเขียวนี้สวยมากๆ ต้องบอกงี้ก่อน คือเห็นแล้วแบบโดนใจผมมากๆถ้าเกิดสีเขียวนี้นะ โอ้โห เจ๋งจริงๆ ต้องไม่เห็นตัวจริงนะ ผมว่าผมดูในกล้องเนี่ย มันไม่เหมือนกับดูด้วยสายตาจริงอ่ะ ดูในกล้องเนี่ยตอนเนี้ยสีมันจะไม่เหมือนเดิม มันจะไม่เหมือนของจริง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครสะดวกลองมาดูตัวจริง สวยการันตี ส่วนตีนผีนะครับผมชุดเกียร์แล้วกันนำไปที่ชุดเกียร์ก่อน ชุดเกียร์ตัวนี้เนี่ยมากับชุดขับ8 speed นะ D8 ก็ต้อง8 speed ถูกต้องไหม และเขาไม่ห่วงชุดเกียร์ด้วย และหลายรอบเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ตัวเนี้ยตีนผีให้ Shimano Altus shifter ใช้ Shimano Altus นะครับผม หลายๆรอบที่ผมเห็นเนี่ยจะไม่ได้ให้เฟือง Shimano มา ตัวนี้ให้เฟือง Shimano มาด้วย ไม่ห่วงชุดเกียร์ไม่ห่วงชุดเกียร์ ดีเฟือง Shimano เนี่ยต้องบอกว่ามันได้มาตรฐานมากๆนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน เฟือง Shimano ได้มาตรฐานแล้วก็ ให้คือคุณภาพของเฟือง Shimano ต้องบอกว่ามันดีมากๆ และโซ่เนี่ยแต่ก่อนนี้ที่ให้มาชอบให้มาเป็นสีเทานะนี่ ตอนเนี้ยสีเงินมาเรียบร้อยแล้ว โซ่ของ KMC ด้วยนะครับผมไม่ต้องไปอัปเกรดไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องอะไรเลยคุณภาพอยู่ตรงนี้แล้ว อีกจุดหนึ่งที่ผมว่ามันอัปเกรดมาแล้ว <laughs> ผมว่าผมชอบมากคือจุดพับคอมัน คอเนี่ยถ้าเกิดสังเกตรุ่นเก่านะใครมีอยู่ที่บ้านลองไปดูตรงจุดพวกเนี้ยมันจะมีรอยเชื่อมจะ รอไปหมดเลยตัวนี้เป็นคอรุ่นใหม่ของ Dahon นะจะไม่มีรอยเชื่อมตรงนี้แล้ว ดูเนียนตาดูสวยดูเนียนตาผมว่ามันดูแบบ ความแข็งแรงเท่าเดิมแน่นอน และน้ำหนักเบากว่าเดิมด้วยคอรุ่นนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรที่จะติได้ว่าเปลี่ยนมาทำไมนึกออกไหมไม่รู้บอกจะคือบางครั้งเนี่ยเราจะคิดอยู่ในหัวเปลี่ยนมาทำไมแต่ตัวเนี้ยมันดีกว่าเดิมทุกอย่างเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนดีแล้วนะครับผม มาดูที่เบาะกันบ้างเบาะตัวนี้ใช้เบาะตัวเดิมนะเบาะแบบรุ่นเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่บอกว่าเบาะ Dahon แข็งใช่ตัวนี้เหมือนเดิม <laughs> เบาะ Dahon Boardwalk แข็งเนี่ยตัวนี้เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาแต่ว่ามันก็ได้ความคลาสสิกเนาะ ปลอกแฮนด์ใช้รุ่นเดิมนะครับเป็นปลอกแฮนด์ยางสีน้ำตาลนะครับความคลาสสิกยังอยู่เต็มนะสำหรับตัวนี้ ลืมบอกก้ามเบรกตัวนี้ ก้ามเบรกตัวนี้ใช้ของ Tektro นะครับผม มา Dahon Boardwalk ตัวนี้ชอบไหม ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะคืออัปเกรดมาเต็มขนาดนี้เนี่ยผมว่า สุดอะ หลังจากที่มันอัปเกรดมาเนี่ย มีอะไรบ้างที่มันอัปเกรดมามีล้อที่เป็นแบริ่งมาเรียบร้อยแล้วชุดเกียร์ที่เป็น8 speed แล้วคอเป็นคอตัวใหม่เรียบร้อยท่อที่ยึดกับเฟรมด้านล่างเป็นท่อใหม่นะครับผมแล้วก็สาย Deltec ที่มันมาแต่สาย Deltec มันมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้แล้วล่ะเราไม่นับละกัน พวกเนี้ยอัปเกรดมาหมดเนี่ย ราคาเป็นไง ราคาเท่าเดิมนะ 16,500 บาทราคาเท่าเดิม <laughs> คือบางคนบอกว่าเฮ้ย D8 ต้องแพงกว่า D7 สิไม่ใช่ 16,500 บาทราคาเท่าเดิมเลยเอาไงล่ะผมว่าใครที่ชอบ Dahon Boardwalk จัดได้เลยนะ คุ้มสุดๆแล้วอะตั้งแต่ขายมาไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรให้มันแบบวุ่นวายแล้วอะล้อก็อัพมาเรียบร้อยแล้วชุดเกียร์ก็เป็น8 speed แล้วจัดได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมไปพับให้ดูดีกว่าว่าพับแล้วจะเหลือขนาดไหน ขออนุญาตพับให้ดูนะครับผมนี่ ตามสไตล์ผมจะพับด้านหน้าก่อนนะเชิดหน้าขึ้นหน่อยหรือคว่ำหน้าก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะครับอ่ะผมเชิดหน้าขึ้นนะ ยกคอจนเจอจุดสีแดงนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้เป็น safety นะดัน safety หักออกลง แล้วเราก็พับคอได้เลยนะครับผม Dahon Boardwalk เนี่ยจะเป็นคอพับด้านในนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเก็บเรียบร้อยเวลาที่เราพับนะ ขาจานด้านซ้ายอยู่ด้านหน้าเสมอ หลักอานเอาลงนะครับ เปิด safety ตรงนี้ออกง้างออกชึบแล้วก็ค่อยๆพับเข้าหากัน เวลาพับอ่ะ หลายๆคนชอบไปยกมัน ผมว่าค้ำไว้ได้เลยนะ มันจะได้ไม่ปวดหลัง ช่วงนี้ผมปวดหลังด้วย <laughs> พับปุ๊บแม่เหล็กดูดติดกันเรียบร้อย เนียนกริบอ่ะ จะบอกว่าการพับของ Dahon Boardwalk อ่ะ พับแล้วได้มันเนียนกริบอย่างเงี้ยเหลือแคบแค่เนี้ยลองคิดดูดิ แคบแค่นี้เองอ่ะ เนี่ย โอ้โห ผมว่า ต้องบอกว่า Dahon Boardwalk รุ่นนี้นะ โดยเฉพาะรุ่นนี้เลยนะ ผมว่าสวยมากๆ สวยมากๆ และความน่าตื่นเต้นคือมันมีมา3สี และสวย3สีเลยอะ เลือกสีไหนดี ตัวที่เอามาโชว์ให้ดูเนี่ยคือสีเขียว สีเขียวเนี่ยเป็นออกแนวแบบชาเขียวนะ พูดไม่ถูกว่าเขียวอะไรอ่ะ แต่มันเขียวอมทองทองหน่อย สวยมากๆ สีโครมแน่นอนเป็นสีขายดีอยู่แล้ว สีโครมก็สวย คือใครเห็นสีโครมเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกใจ ผมเชื่อหลายๆคนถูกใจนะครับผม ไปแต่งดำได้ ไปแต่งอะไรได้ ไปแต่ง ตัดวินเทจน้ำตาลก็ได้ ได้หมด สีขาว ผู้หญิงน่าจะชอบเยอะนะ ขาวนี่มันขาวเนียนมากเลยอ่ะ ขาวแบบขาวอ่ะ <laughs> ขาวอ่ะ ไปใส่แบบเบาะน้ำตาลตัดกับขาวนี่ก็สวยอยู่แล้วนะ ใส่เบาะบุ๊กสักอันนึงนี่ผมว่าหล่อเลยอ่ะ สีขาวเท่มากๆ สวยทั้ง3สีมาล็อตนี้ สเปคอัปเกรดมาดีด้วย 8 speed ล้อแบริ่ง คอตัวใหม่ คือให้ของดีมาหมดเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปอัปเกรดในราคาเท่าเดิม 16,500 บาท ชอบไหม <laughs> ผมว่าเป็นผมผมก็ชอบนะ ราคานี้ได้สเปคแบบนี้ อ่ะ ว่าง่ายๆ ตอนนี้ถ้าเกิดเทียบ Boardwalk เทียบกับอะไรดีอะชาวแล้วกันอะชาวเราจะไม่เทียบกันที่ทรงนะ หลายคนชอบไม่เหมือนกันทรง แต่สเปค Boardwalk เนี่ยในราคาที่ถูกกว่า แต่ เขาเรียกว่าไงนะ ราคาที่ถูกกว่า สเปคดีกว่า ได้เฟรม chromoly ราคาถูกกว่าชาวอีกต่างหาก <laughs> ราคาถูกกว่า Dahon ชาวอีกต่างหาก คือถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันอย่างนี้นะ โอ้โห Boardwalk กินกระจายอ่ะ กินกระจาย เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดชอบ Dahon Boardwalk แบบผม <laughs> ต้องย้ำก่อนว่าแบบผม เพราะผมเป็นคนชอบ Dahon Boardwalk คือสีเขียวเนี่ยผมอาจจะเก็บไว้ปั่นเองคันนึง <laughs> กำลังดูอยู่ อาจจะถอยไว้ใช้เองสักคันหนึ่งเพราะชอบสีนี้เป็นพิเศษ โอเค แล้วแต่ละว่าแต่ละคนชอบสีไหนนะ เพราะฉะนั้นชอบสีไหนจัดสีนั้นสนใจทักมา Dahon Boardwalk ตัวใหม่นะครับ D8 16,500 บาท 16,500 บาทนะ สนใจติดต่อมาได้ 600299 หรือติดต่อใน Line ID ก็ได้นะครับ Line ID @bikegardenbkk หรือติดต่อ message ใน Facebook ก็ได้ ได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับผมสำหรับวันนี้ยังไงก็กราบลากันไปก่อน แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ